นะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม Minecraft Pocket Edition ใน Minecraft เอาชีวิตรอดมอสตอนที่ 4 กันแล้วนะครับ ก็ไปเริ่มกันเลย เอานะครับก็มาต่อกันเลยนะครับโอ้คนมาปุ๊บเจอแล้วกี่แบบอ๋อเอ้ย ผมเลือด อ๋อ เดี๋ยวโอ้ สวยมาก เห็นมากแบบ สีม่วง เอานะครับตอนนี้นะครับนี่ ผมก็ได้ เตรียมพื้นที่สร้างบ้านไปแล้วว่าไง โล่งเลยมั้ยล่ะ โอ้ ขุดเร็วชิบหายอ่ะ กูชอบขุดเร็ว ไม่อยากเสียเวลา อ๋อนี่ ก็ นี่ผมก็ทำเป็นอย่างนี้แล้วนะ ก็มีแสงมันบางนะตรงนี้ก็เป็น นี่นะประตูทางครับผมกะจะสร้างว่าเป็นบ้าน3ชั้นนะ ได้ไหม เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะไม่สร้างบ้านก่อน ผมจะพาไปสำรวจ แถวนี้ก่อน กดเยี่ยมกดเยี่ยม ไปเราไปสำรวจกัน มีอะไรเดี๋ยว มันเกิดจังได้ขึ้นโอ้ มันสิเกิดจังนังขึ้นจังได้ขึ้น เฮ้ยเดี๋ยวมันเกิด มันเป็นอย่างวะ เดี๋ยวโอ้ย มันแปลกพี่ลึกเอ้ยแล้วข้างล่างนี้มันจะเป็น ไม่ได้ ไม่มี ไอ้ตกเทนี่ไม่ตายนะหนู เราขุดดิน นี่กันเลยดีกว่านะ ดูสิว่ามันจะได้กี่บล็อก ว่า33 34แต่นั้นนะ โอเคเปล่าโอ้ เรามาพนันกันหน่อยเรามาดวลกันเนี่ย โอ้มึงก็บ้าแต่การพนันนะครับพนัน จะ32ครึ่ง ก็ได้ แต่ ผมว่า33นะ ผมขุดตรงนั้นไปล่างหนึ่งอ่ะนะ แต่ผมยังงงว่ะ ดูดิ มันเรียบไปหมดเลยผมไม่ได้มาทำนะ จริงผมไม่ผมพูดจริงผมไม่ได้มาทำ มันเกิดอะไรขึ้นวะ มันกำลังต้องมีอะไรแปลกปลอมแน่ๆจริงไหม เราไปพิสูจน์กันไหม อย่าเลยไม่อย่าเลย อย่างนี้มาก่อน อ๋อนะครับก็มาต่อกันเลยนะครับ ก็เมื่อกี้ดู เมื่อกี้ มีเสียงดังรบกวนนะครับ ก็ มีคนเรียกลูกเขานะ ก็เดี๋ยวนะผมพาไปดูโอ้เชิด มันเผาอะไรวะ ไอ้ ไม่อะไรอ๋อนี่ ผมก็ได้ หาของเพิ่มมาเลยนะดูดิผมเปิดแล้วก็ได้ตัวสโนว์แมนด้วยมันไม่รู้ตายฮะ นี่ผมก็ได้ตัดไม้มาเพิ่มแล้วเพื่อการสร้างบ้าน ที่ได้ต้องขึ้นหลังรู้ดูดิ ผมกะว่าผมจะตั้งกับโอดำนะ อันนี้ก็เป็นของ นี่ผมก็ได้ปีมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็แล้วก็เลเวลผมหายเป็นที่เรียบร้อย จะบอกเพื่อน เดี๋ยวนะ ขอนอนแป๊บนึงนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะพาไป คลิปนี้ผมก็จะว่าจะพาไป อะไรวะ จะพาไปหาลัคกี้บ็อกกันนะครับ จะพา ไปที่เจ้าเป็ดว่านั่น แล้วก็เห็นรอยนั่นด้วย ดู นั่นใต้ลูกศรสี่เหลี่ยม ลูกศรสี่เส้นเหรอ ศรตรงกลางนะ ใช่ป่ะ โอ้นี่มีน้ำไหลมาด้วย น้ำแร่เลย ไม่อยากให้รับบ้างนะ แล้วเจ้านี่ก็ได้ เป็นต้องแค่ เป็นไม่ได้ ใช่ไหมเอ้ย โอ้เชิด โอ้ นี่เราขึ้นมาแล้วนะครับในที่สุดนี่ โอ้เอาไม้สติ๊กนี่แหละฟาดหน้ามัน เห็นว่าจะเอา ไม้สติ๊กฟาดหน้ามันมันจะได้ของที่ดีขึ้น มันเป็นกล่าวคำล่ำลือของผมเองชิบหายเลย ก็ครั้งหน้านะครับเดี๋ยวผมจะชวนคุณ ซินธบัตมาด้วยนะครับคนที่คุณอาจจะไม่รู้จักก็เป็นไปได้ ต้องเป็นไปได้ใช่เลย ซินธบัตเป็นคนที่คุณไม่เคยรู้จักมานะครับ เขาก็เป็นเพื่อนของผมเองเฮ้ยเป็นน้อง เดี๋ยว ผมอยากเล่นซีนนั้นมากเลยไอ้ที่ เกิดมาปุ๊บก็ได้ เกิดมาปุ๊บไปเกิดในนั่นเลย ในอะไรนะครับ ในไหนวะ ซีไอ้นั่นอ่ะซีไอ้ที่ พอเราสร้างเราไปเกิดในดีเอ็นเลยไม่ใช่ไปเกิดใน ไอ จุดไอ ทางไปดีเอ็นอ่ะ นี่ ต่อตัว ต่อตัวต่อตัว ต่อตัว ต่อตัวขึ้นได้ ไปเป็นที่เรียบร้อยนี่อ๋อเดี๋ยว กูจะพาทัวร์บนอันนั้นเป็ดบ้านนั่นแหละทำไมกูไม่ได้พา Ender Pearl ผมได้ Ender Pearl มาอะไรเนี่ย ทำไมกูไม่เอามาใช่ปะ R R E U โอ้โห เดี๋ยวโอ้แหลก ก็ไม่เห็นมีอะไรมากเลย มันจะปิดล่ะ เป็นอันนี้มันทำไมมันมืดตึงเลยนี่นะครับก็นี่ฟาร์มอ้อยของผมนะครับ ก็นะครับ อ้อ ชาวบ้านฟ้า จะมาผมก็อยู่ตรงนั้นนะนี่ที่รู้จักไปนะ นั่น ใช่เปล่าวะ โอ้ยเจ็ด ยอมตายจะล่มนะ แต่ในเกมไม่รักยอมตายเว้ย นี่จะพูดอะไรทำไม มาทำไมไม่อายบ้านนาเรานวลน้อง โอ้ยคุณว่าไม้เบิร์ดจะตัดไปแล้ว สีจริง อ้าว เอานะครับก็ ที่ผมไม่ได้อัดคลิปนะครับก็โรงเรียนผมเปิดแล้ว แล้วก็ผมอยากถามน้องๆนะครับ ว่าโรงเรียนน้องๆนะครับเปิดกันยัง โรงเรียนน้องๆเปิดกันยัง เฮ้ย โอ้ว้าวว้าวว้าว ผม อะไรทำไม ผมขออนุญาต อนุญาตอะไร ผมขอประทานอภัยด้วยนะครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมคิดว่าถ้าผมตายไปแล้วก็ตัดไม้ไปนะครับคุณผู้ชมจะเบื่อแต่อย่างนั้นผมก็จะขอตัดคลิปก็แล้วกันเพื่อการไม่เสียเวลานะครับ เอานะครับคุณต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ผมคิดว่าผม อะไรเดี๋ยวผมไปเปิดลัคกี้หาดูก็ได้ ผมจะได้มีมาตายอะไรตรงนี้วะ นะครับก็ไอที่เสียงเป็นซอมบี้ ผมได้ครบแล้ว เดี๋ยวผมบอกไปดู เดี๋ยว โอ้ยอะไร โอ้ยแรกอีกแล้วมันจะเกิดช่างไหนขึ้นวะเนี่ย ขุดได้นี่ด้วยเหรอวะ What the heck เอ้ย พวกกูไม่ไหว ชีวิตเนี่ยผมอยากได้ดาบเพชรเอนชานนะมันได้แต่ดาบทองว่ะ หรือมีดาบเหล็กด้วยวะ ดาบทองนะผม มันยังไงล่ะนี่นะครับผมก็ ขุดเป็น ช่วงระบายอากาศไอ้ระบายแสงนะครับ ผมไม่มีทศไงประเด็น ก็ออกมาเป็น ไอ เปิดผมเปิดหลังคาบ้านไปเลย ผมไม่มีทอสจริงๆ นะครับประตูผมก็ย้ายเร็วนะครับก็เมื่อก่อนนะมันก็ โอ้ โอ้โอ้ยแย่โอ้ โอ้ยังนี้มันเล่นนานแล้วโอ้ย โอ้โห เดี๋ยว นะมาล่อนหนึ่งก้อนนี่19ได้3หรอ ผมถามก่อน ไม่ได้3หรอ นี่อันนี้มันคุมนะครับผม แค่9อันเองมันเล่นได้มันล่อนหนึ่งอัน ที่จริง เอามาเล่นนี่ได้ตั้ง3อันเลย โอ้โคตรโกงเอาโคตรโกงโคตรโกงโคตรโกง ก็ไม่เป็นไรเมื่อเราได้มาแล้ว มันเป็นขนมปังที่โคตรจะเยี่ยมเลย ก็นะครับก็ มีอีกอันหนึ่งนะครับ ที่ผมยังไม่ได้บอกท่านผู้ชม ท่านผู้ชมบอกอะไรมึงวะ <laughs> อย่าเบื่อนะครับ อ๋อก็อะไรวะ จะบอกจังไร จังไดเนาะจังได จังไดกูสิลืมพะนี้ เฮ้ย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 โอ้โห โอ้ต่อหน้าต่อตากูเลย โอ้โหรั้วนี่ทิ้งก็แล้วกัน นี่ ขุดบัวแป๊บนึง นี่โอ้ ขุดตรงนั้นทิ้ง โอ้ยบ้าเอ้ย เอาไปถึงไหน โอ้โหตอนนี้นะครับบ้านผมก็ฝนตกอยู่นะครับ ก็ผมก็ขอเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกัน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ว้าว โอ้ย ได้ถุงเท้าฟ้าโปรเทคชั่นหนึ่งเย้ เก็บของไว้เก็บของ นี่นี่นี่ นี่ สวัสดีครับ